นะครับผมข้างบนสุด เป็นพระบรมธาตุนะครับ พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา มองข้างหน้าก็เป็น พระตรีมูรติ นี่เราขึ้นมาสูงสุดแล้ว ของวันนี้แล้ว เดี๋ยวมียังไงขอ ลั่นระฆังซะหน่อย ครับเบิกฤกษ์เบิกชัย นะครับ นะครับมีพ่อปู่แม่ย่านะครับพญานาค อารักขาพระธาตุอยู่ สวยมากเลยนะครับผมข้างบนนี้ สวยสวย เหนื่อยแต่ก็คุ้ม นะครับตอนนี้ถึงข้างบนนี้แล้ว คุ้มนะครับ ข้างหลังผมก็เป็นพระตรีมูรติ นะครับ นะครับพระเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูข้างหลังนี่ก็เป็น พระธาตุนะครับพระเจดีย์ใส่พระธาตุบรมสารีริกธาตุของเรา ชาวพุทธ นะครับอย่างที่บอกนะครับอาจารย์สุจินต์วงศ์เทศบอกแล้วนะครับ เราเป็นศาสนาไทยก็คือนับถือทั้งพราหมณ์พุทธ นะครับข้างหลังก็เป็นพระตรี นะครับพระตรีมูรติ ก่อนจะถึง หน้าพระธาตุนะครับ แล้วก็มี พระพิฆเนศครับเทพแห่งความสำเร็จ นะครับอย่างที่บอกศาสนาไทยนะครับเป็นศาสนาไทย นับถือทั้งพราหมณ์นะครับอาจารย์สุจินต์วงศ์เทศจะบอกไป นับถือทั้งพราหมณ์พุทธมีเทพเจ้าจีนก็มี เนี่ยครับมีเทพบางองค์นะครับในศาสนา ในพื้นถิ่นของไทยเราก็มี นะครับ อยู่แบบไทยๆนะครับมีความ เอ่อเขาเรียกอะไรฮะมีเทพ ที่คอยเป็นกำลังใจในการทำงานในการประกอบชีวิตนะครับ ในการดำเนินชีวิตไป นะครับ เดี๋ยวเราจะลงแล้ว ลงคงจะง่ายกว่าแต่ว่า ก็จะพักเป็นระยะระยะเหมือนกัน นะครับจากข้างบนสูงสุดแต่กี้เรายังไม่ได้กราบสักการะ แม่ย่าบัวขี้เดี๋ยวไปกราบสักการะก่อน นะครับ มากราบแม่ย่านะครับ เป็นเทพ ขอให้ลูกชายมีโชคมีโชคชัยโชคลาภ นะครับแม่ย่าข้างบนเป็นพระศิวลี วัดนะครับแม่ยาโบขี้นางโบขี้นะครับเป็นหินธรรมชาติเกิดจากหยดน้ำปราศจากแก่สละแต่เดิมคนชาวบ้านถ้ำ เกิดในสมัยอยุธยาในรัชสมัยสมเด็จพระบรมภาษาอัยกาเจ้า ครั้งนั้นเมื่อขุนแผนได้ประสงค์หาของสามสิ่งคือดาบฟ้าฟื้น ม้าสีหมอกและกุมารทองจึงได้เดินทางมายังเขตหมู่บ้านถ้ำทิพย์อ๋อได้นางโบขี้เป็นภรรยา ต่อมาเกิดขัดใจไม่ถูกกับหมื่นหาจึงเป็นพ่อของนางโบขี้ ขุนแผนจึง หาท้องนางโบขี้เอากุมารทองไป เชื่อกันว่าวิญญาณของนางโบขี้ซึ่งเป็นความสุภาพท่านนี้ ได้มาปรากฏเป็นความประจันที่ผนังหินแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้อ๋อ อันนี้มีประวัติอยู่นะครับ ตั้งแต่สมัย ขุนแผนแล้วนะครับผม ขุนแผน อันนี้ก็เลยเกี่ยวข้องกับนางกุมารทอง อาจารย์ บนเราก็ไป ลงมาข้างล่างกราบสักการะแม่นางโบขี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรา แม่นางโบขี้ก็คือภรรยาคนหนึ่งของ ขุนแผนนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะกลับละไปข้างล่าง นะครับ เรียกเหงื่อพอสมควร นะออกกำลังกายฟรีนะครับฟรีเอ็กซ์ไซส์ไม่ต้องเสียค่า ธรรมเนียม ไม่ต้องไปซื้อเครื่องอุปกรณ์อะไรมา จะเดินทางกลับ นี่วิวข้างล่างนะครับขากลับ เหนื่อยได้ใจจริง เรียกเหงื่อได้เพียบถ้าเป็นอากาศร้อนไม่ไหวนะครับพอดีช่วงนี้มันหน้าร้อนเหมือนกันนะเมษาแต่ว่า มันเกิดเขาเรียก vortex อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้สนใจรายละเอียดมาก ทำให้อากาศเกิดอากาศเย็น แล้วพออากาศเย็นก็ ก็เดินพอเดินไหวนะฮะถ้าร้อนเนี่ยไม่ไหวหรอก นะครับคราวก่อนผมไปทาง ภาคเหนือว่าจะถ่ายคลิป ก็ไม่ไหวถ่ายไม่ไหวจริงๆนี่ครับวิวสวยๆยังไง ฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการพาเที่ยวนะครับอวยพรพาเที่ยว นะครับพอเสร็จภารกิจจากงานให้เช่าบูชาวัตถุมงคลผมก็พาเที่ยว ผมมีช่องพาเที่ยวด้วย
การกินนอนฉันควรไม่มีกินกันห้า
นะครับ
ซึ่งล้วนแต่เป็นต้นเหตุที่ทำให้จิต
ขากลับไปดูเด็กๆเลยนะเมื่อเทียบกับขาขึ้นไปบน
ขันธ์ห้าทั้งสิ้น
สู้ขาขึ้นไปบนภูเขาไม่ได้
หาก
นี่ที่ว่า
แห่งบุญ
เหนื่อยแล้ว
ศีลแปดทั้ง
แต่ก็สู้
อธิศีลคือศีล
ขึ้นไปบนข้างบนสุดไม่ได้
อบายภูมิสี่
อืม ไม่นึกเหมือนกันว่าจะ
จิต
ขึ้นมาภูเขาสูงขนาดนี้
นอน
ถ้ารู้นะครับก็คงไม่ใส่ขายาว
พ้นเกิด
นึกว่าอากาศจะเย็น ผมก็เลยใส่ยีนขายาวมา
ไร้ใน
ถ้ารู้ว่า จะขึ้นมาบนถ้ำสูงๆนี้
ในสมมติบัญญัติหก
คงไม่ใส่
หกประการ มีศีล
เนี่ยไวมากแล้วแป๊บเดียวจะถึงล่าง
เจ็ดรองรับ จิตวางสมมุติได้ จิตก็วิมุตทั้งกายวาจา
กี่ข้างบนสุดไม่ค่อยมีใครไปนะ เคยเจอ คุณพี่ท่านหนึ่งอายุหกสิบฝ่า ก็ขึ้นผมก็บอกถ้าเป็นผมผมก็ ถ้าหกสิบผมก็เลิกแล้ว นี่ห้าสิบฝ่าก็ยัง พอเดินอยู่ พออายุเยอะก็คงไม่ไปไหนละ คือมันเป็นธรรมะธรรมชาตินะฮะแล้วก็เป็นอย่างนั้น ไปอาจจะไปไม่สูงขนาดนี้ไม่ลุยขนาดนี้ นะครับไม่ลุยขนาดนี้ มันเป็นธรรมชาตินะครับเกิดแก่เจ็บตาย เหมือนกับมาเที่ยว ดูหนัง พอมันจบรอบก็ ไปดูเรื่องใหม่ต่อเดินทางในศาสนา ตามความเชื่อในศาสนาต่อไป พระเจ้าอธิบายไปแล้ว เกิดมาก็ทำดีทำสิ่งที่มีประโยชน์ นะครับต่อตัวเองต่อสังคม นะครับชิวๆเลยนะขาลง บันไดนี้ก็พยายามขั้นที่ชันเพราะว่ามันต้อง เขาพยายามทำให้ขั้นน้อยครับมันเปลืองสิ้นเปลืองน้อยใช่ไหม สะดวกกว่าในการสร้าง ยังไงนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็จะอวยพรพาเที่ยว ก็จะพาท่านมาเที่ยวนี้แหละ วันนี้ก็ครบเซต นะครับคงต้องตัดเป็น อี พี หนึ่ง Ep สองนะสำหรับ วัดบ้านถ้ำนี่ค่อนข้างจะยาว มีคอนเทนต์เนื้อหา ให้โชว์เยอะ ลุยนะอีกหน่อยก็คงไม่ ไม่อย่างนี้นะ ไม่มาเดินอย่างนี้ นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดติดตาม แล้วผมจะพาท่านไปเที่ยวอย่างนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ